อ่ะ มาดูในข้อที่ 3 ธาตุ X เมื่อเป็นไอออน2อะไรครับ2ลบ X 2 2ลบหรือ2บวก X เมื่อเป็นไอออนนะครับ ธาตุ X เมื่อเป็นไอออน2บวก นะ X เป็นไอออน2บวกเนี่ยมี18อิเล็กตรอนเราตีความหมายประโยคนี้ครับน้อง X ธาตุ X ธาตุ X นะน้องๆมองนะธาตุ X 2บวก มีอิเล็กตรอนเท่ากับ18ตัว ทุกคนตีความหมายนี้ x 2บวกมี18ตัว ถ้า x อย่างเดียวอะ x อย่างเดียวมันควรจะมีอิเล็กตรอนกี่ตัว20ครับ จริงไหมคำว่า2บวกแสดงว่าอิเล็กตรอนหายไป2ตัวจริงไหมแสดงว่าถ้าเกิดว่า x อย่างเดียวเนี่ยก็น่าจะมีอิเล็กตรอนกี่ตัวครับ20ตัว จริงไหม เขามีกี่นิวตรอน20นิวตรอนเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุ X สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุ X X เนี่ยมันจะต้องมีทั้งเลขมวลและเลขอะตอมจริงไหมเลขอะตอมก็คืออะไรครับ20นะครับ20ส่วนเลขมวลของเขาเลขมวลเกิดจากโปรตอนรวมกับนิวตรอนโปรตอนกับรวมกับนิวตรอนแสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นอะไรครับ4นะครับ40นี่คือสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุ X นะฮะย้ายสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุ X ก็คือ X อะไรนะ X อะไรนะครับ4นะครับ40 20จริงไหม40 20ประโยคถัดมาเขาบอกว่าอะไร Y มีโปรตอนและนิวตรอนน้อยกว่าธาตุ X อย่างละ13อนุภาค มีโปรตอนและนิวตรอนน้อยกว่าธาตุ X อย่างละ13อนุภาค เป็นยังไงไม่ยาก นะครับเพราะฉะนั้นธาตุ Y มีโปรตอนน้อยกว่า x 13 20ลบ13เหลือ7ครับ จริงไหม เป็น7ขณะเดียวกันเลขมวลเลขอันบนก็คือเลขมวลใช่ไหมซึ่งเลขมวลมันเกิดจากโปรตอนรวมกับนิวนะครับนิวตรอนทีนี้เนื่องจากไอ้ y เนี่ยมันไปน้อยกว่า x เนี่ยอย่างละ13เลยแสดงว่าเราต้องเอา40ลบอะไรลบ26เราต้องเอา40ลบ26ทิ้งจริงไหมถ้าเราเอา40ลบ26ได้อะไรออกมาฮะ ถ้าได้อะไรครับ14ครับได้ออกมา14นี่ก็คือสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุอะไรครับธาตุ Y นี่ก็คือสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุ Y ถ้าเราจำได้แม่นๆนะครับ7 7คืออะไร ใช่มันคือตัวเลขที่บอกโปรตอนหรืออิเล็กตรอนที่ อะตอมที่เป็นกลางใช่ไหมใช่ ธาตุที่มีเลขอะตอมเป็นเลข7คืออะไร ไนโตรเจน มันคือไนโตรเจนใช่ไหมมันคือไนโตรเจนที่พี่บอกไปแล้วไงว่าโปรตอนบอกชนิดของธาตุจริงไหมฮะมันคือไนโตรเจนอ่ะแล้วไงต่อครับตรงนี้พอมาถึงตรงนี้น้องๆมาตรงนี้อ่ะมามองในตัวเลือก ธาตุ Y มีจำนวนอิเล็กตรอนน้อยกว่าธาตุ X 13 อนุภาคอันนี้ใช่ไหมอ่ะลองมาดูตรงนี้ นะครับ X เนี่ยเท่าไหร่นะ อิเล็กตรอนเท่าไหร่ครับ20อิเล็กตรอน20 Y อิเล็กตรอนที่สมมูลจะเป็นเท่าไหร่ครับ7ใช่ไหมเพราะฉะนั้นธาตุ Y มีอิเล็กตรอนน้อยกว่าธาตุ X เท่าไหร่ครับ13 อนุภาค13 ตัวถูกต้อง นะครับ13 ตัวถูกต้อง นะผ่านถ้ามาดูใน ข้อขอไข่ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ Y คือ Y 14 7สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ Y คือ Y 14 7นี่ไงก็ Y อะไรครับ Y 14อะไรครับ14 7ถูกไหมถูกตัวเลือก2ก็ข้อขอไข่ก็ถูกอีกอ่ะทีนี้มาดูข้อคอควาย ข้อคอควายครับธาตุ Y เมื่อเป็นไอออนจะได้ออกมาเป็น Y 3ลบ ธาตุ Y เมื่อเป็นไอออนจะได้ออกมาเป็น Y 3ลบแน่นอนพี่บอกไปแล้วว่า Y คือไนโตรอะไรครับไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนหรือ Y หรือไม่ก็ตัว Y ก็ได้ Y เนี่ยมีเลขอะตอมเป็นเลขอะไรครับเลข7 7จัดเรียงยังไง จัดเรียงไง2อะไรเอ่ย2 5จริงไหมการจัดเรียงอิเล็กตรอนของมันจะเป็น2 5ใช่ไหมใช่เพื่อให้มันเสถียรนะครับเพื่อให้มันเสถียรจะต้องเป็นไปตามกฎออกเตตคำว่าออกเตตก็คืออิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยเป็นเลข8คำว่าเป็นเลข8แสดงว่าเขาจะรับอิเล็กตรอนมาเพิ่มอีกกี่ตัว3ตัวพอใส่เข้าไปปุ๊บจะทำให้การจัดเรียงเป็นอะไรครับ2อะไรครับ2 8พอเป็น2 8จะทำให้ y มีประจุเป็น3อะไรเอ่ย3ลบ นี่คือที่มาของเขาโอเคนะฮะจัดเรียงเป็น2 5แต่รับมาเพิ่มอีกกี่ตัว3ตัวมันเลยทำให้ตัวเขามีประจุเป็น3อะไร3ลบ โอเคไหมฮะดังนั้นสำหรับข้อนี้ก็คือถูกทั้งกขและคตอบตัวเลือกที่5โอเคไหมฮะตอบช้อยที่5ตัวเลือกที่5ข้อนี้ง่ายไหมง่ายนะครับเลขอะตอมบอกอะไร เลขอะตอมบอกธาตุบอกจำนวนโปรตอนบอกจำนวนอิเล็กอะไรครับอิเล็กตรอนได้เลขอันบนเขาเรียกว่าเลขอะไรครับเลขมวลเลขมวลบอกโปรตอนรวมกับนิวอะไรเอ่ยนิวตรอนนะฮะโปรตอนรวมกับนิวอะไรนิวตรอนนะโอเคตอบ choice ข้อที่5